ดูครับนี่เอาเลยเว้ย เอาแล้ว นี่นะครับศิษย์หลวงปู่บุญมีครับวัดอ่างแก้ว อ้าวเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังแรงใจ ทีมงานที่6แล้วครับนะ วันนี้อาจจะดึกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแล้วครับพรุ่งนี้ก็วันหยุด นะใครบอกไม่หยุดผมเถียงเลยนะ ผมไม่หยุด พระพรุ่งนี้วันหวยออก อย่าลืมนะครับ874ฮะ อ้าวหัวเราะเจ๊ถ้าออกเหินเดินอากาศได้ หนีตบโอ้โห ท่านี้ไม่มีใครเล่นเลยเอาละเว้ย นี่สุดยอดครับแหวกขากลางอากาศ เริ่มดุขึ้นมาทันทียังไม่ทันได้กินเลย ชักเมื่อยล้าอ่อนแรงเหน็ดเหนื่อยใช่เหลือเกิน และทำไงได้เราถึงจะกินดอกไม้มงคลได้ เอาละวิธีนี้ไม่ได้ เอายังไงดีเกี่ยวก็ไม่ถึงเอายังไงดีวะ ถอยหลังกลับไปดีกว่าไหม หนีเอาแล้วตั้งหลักใหม่มาเที่ยวนี้ล่ะ ความเข้าให้ เสร็จแล้วปู่บุญมีครับตบมือ เอายังไม่กินเว้ยเอาข้างหน้านี่ละวะเอ้ย ในความชาญฉลาดของเขา นึกขึ้นได้ คนข้างๆบางทีคนข้างๆไปแล้ว ไหน อ้าว เพิ่งกลับจากวัดท่าพระมา นี่นะครับ ข้ามมาแล้วเหลือแต่กินอย่างเดียวจะกินยังไง เอาละ ของใครไม่รู้เราเห็นก่อนใช่ไม่ใช่เราไม่รู้แต่กลิ่นมันหอมน่ากินซะเหลือเกิน ลองกินดูว่าจะเป็นไง และนี่คือศิษย์หลวงปู่บุญมีครับ ทีมงานคุณหมูคุณมอสแห่งวัดอ่างแก้ว ต่อตัวเขาก็มีนะครับโดดเสาเขาก็มีมังกรยังมีอีกไม่ธรรมดาด้วย สนใจจะเรียกใช้ สิงโตดีเกจิดังมังกรเด่นนี่สโลแกนของเขา เอ๊ะครับเอาจะไม่ตบมือเหรอโอ้โหเป็นไงโชว์คอปเตอร์ให้ดูสักครั้งหนึ่ง คนอื่นเขาเล่นเดี๋ยวเราเล่นหาว่าซ้ำ คอปเตอร์สักครั้งหนึ่งเอาละว่า ว่าเขาให้เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไอ้หนูมึงลองตีกันท้า ตีลังกาแป้นห้า ศิษย์หลวงปู่บุญมี ตบมือ โอ้โห